<laughs> ເຕັມເບິດແລ້ວຂໍ້ມູນ. ຖ່າຍໃນອີກ ໃນກໍເອົາ.
สบายดีทุกคน ตอนนี้เฮากำลังทำการสู้กับแมงวัน <laughs> ปั่นน้ำมะม่วงไว้กินเนาะ นี่ แบบเข้มข้น มะม่วงสุกหลายเนาะยามนี้ มาเด้อพี่น้อง วิธีเก็บน้ำมะม่วงไว้กินพี่น้อง นี่คือมะม่วงที่เฮาปั่นแล้ว แบบเข้มข้นพี่น้อง เวลาเฮาสิกินเฮาก็เอามาปั่นใส่กับน้ำแข็งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ โอ้ มันสิล้นขวด มะม่วงสุกหลายส่วน กินนำบ่ทันพี่น้อง พอมันสุกแล้วมันเละ มันจิบ่แซ่บ ก็ปั่นกินเป็นน้ำปั่นมะม่วงสุกดีกว่าเนาะ บางคนก็เอาไปเฮ็ดมะม่วงแผ่น แต่นี่มันมีอยู่ มันหากบ่หลายพอเฮ็ดมะม่วงแผ่น แห้งนำบ่ทัน <laughs> ยังบ่เบิดพี่น้อง เดี๋ยวสิทำการปั่นให้เบิ่งเนาะ นี่คือเครื่องมือการปั่นนะคะ บ่หลายค่ะพี่น้อง พอได้กิน ได้ที่มันเละแฮง กินสุกแล้วมันก็บ่คักเนาะ เราก็ต้องทำการปั่น <coughs> ใส่น้ำแหน่เล็กน้อย จึ๊ก ให้มันทำการปั่นไปได้เนาะ ล็อกเสร็จเรียบร้อย เบอร์ 1 ก็พอพี่น้อง ເພາະວ່າໝາກມ່ວງມັນເລະແລ້ວ.
ໄປມາທີ່ສະຫຼັບ ມັນແມ່ນໄປມັນໃນບ້ານ ໄປປູໄປປູ ໄປຢູ່ກໍບໍ່ຢາກເປັນຫຍັງເດີນລັບ ໄປນອນເບິ່ງ ບໍ່ຮັບໂທລະສັບ ເອົາສອນກໍເວົ້າຫ້ອງເດ້ ເວົ້າອີກໄປໃຫ້ໄປລູກ.
ເຄື່ອງເຮົາມັນເຄື່ອງໜ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ປັ່ນໄດ້ທີລະໜ້ອຍ.
ໃສ່ທີລະໜ້ອຍລະໜ້ອຍ ພໍຈະ ໃສ່ທີລະໜ້ອຍ.
เละแล้ว
ບໍ່ສຳລັບກະມຸນໝົດເລີຍ ເອົາ
เละแล้ว พอแล้ว เทดีกว่า
ປັ່ນໃສ່ກະປຸກໄວ້ ເອົາໄປໄວ້ກິນຢູ່ກຸງເທບພຸ້ນ. ເວລາມັນໝົດກໍຄິດຮອດມັນເດ້.
ຄວາມຄິດດີນະຕາ.
ໂອ້ຍ ຄິດຮອດມະມ່ວງສຸກເດ້. ກິນຄືບໍ່ໝົດຈັກເທື່ອ ມັນຊິໝົດ ໝົດ ບໍ່ ມັນບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ເອົາເດີ ມັນຊິໝົດແລ້ວ.
ພໍ່ໃຫຍ່ບອກວ່າໃຫ້ປັ່ນເອົາໄປກິນກຸງເທບພີ່ນ້ອງ. ເປັນຄວາມຄິດທີ່ດີ.
ຕົກລົງໄປກິນໄກ່ເຈາະເຕັມເລ່ມແລ້ວ.
ເຕັມແລ້ວຂວດໜຶ່ງ. ເຕັມແລ້ວ ເອົາຂວດໃໝ່ມາໃສ່. ໃສ່ຂວດໃໝ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ພໍ່ໃຫຍ່ວ່າເອົາໄປກິນກຸງເທບ.
ยังปั่นบ่คัก สุดท้ายท้ายสุด อีกจักรอบหนึ่ง คือดิ้นแฮง <laughs> คนเฮ็ดกะย่าน พอแล้ว เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไปซื้อกินอันหมากม่วงสาวหล้า สาวหล้าซื้อให้กินอยู่ห้างใหญ่ ไอคอนสยาม แก้วละ 60 บาทพี่น้อง มะม่วงสุก น้ำมะม่วง ปั่นมะม่วง โอ้ย ลมมาอีกแล้ว โอ้ย เละ มาซ่างเฮ็ดแท้ ผลงานของเฮาเนาะพี่น้อง นี่ นี่เขิงอันเก่าพี่น้อง นี่อันใหม่ ອັນນີ້ຄືທີ່ເຮົາກິນໄປມື້ກ່ອນ ປັ່ນກິນໄປມື້ກ່ອນ. ສ່ວນອັນນີ້ອັນໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ໝາກມ່ວງ ນ້ຳໝາກມ່ວງເຂັ້ມຂຸ້ນ ເອົາໄວ້ໄປປັ່ນກິນຢູ່ກຸງເທບ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຜູ້ໃດມັກຄລິບນີ້ກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວບ້ານນາແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ໄປແລ້ວ ບາຍບາຍ.